การที่อยู่ได้ขนาดนี้ผ่านมาหลายไซเคิลมีการขยายธุรกิจมากมายเนี่ยนะครับก็แปลว่าในเชิงโครงสร้างการบริหารจัดการเนี่ยมันต้องมีความเข้มแข็งแหละจริงๆเราชอบแบงก์อยู่แล้วนะครับเพราะว่า valuation นี่มันถูกตัวนี้นะครับอาจจะอายุไม่ถึง100ปีนะครับแต่ว่าถ้าดูจากโครงสร้างธุรกิจที่ทำเนี่ยนะครับผมคิดว่ามีการกระจายตัวได้ค่อนข้างดี
เอาละครับ ไปปิดท้ายกันที่ 3 หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียพลัสโดยพี่เทิดคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมนะครับ 3 หุ้นเด่นเป็นหุ้นเด่นสเปคแบบไหน และทำไมถึงน่าจะเหมาะกับสถานการณ์ตลาดในช่วงนี้ครับพี่เทิด
ครับก็คือ1เนี่ยผมหาหุ้นประเภทที่ดูแล้วเนี่ยโครงสร้างทางพื้นฐานเนี่ยดูแข็งแรงนะครับอันที่2เนี่ยดูกำไรนะครับมีแนวโน้มที่เห็นการเติบโตนะครับแล้วอันที่3นะครับเราเห็นภาพของราคาเนี่ย valuation ไม่แพงนะครับ upside เมื่อเทียบกับ fair value เนี่ยยังเปิดอยู่นะครับผมไล่ดูนะครับก็ ตัวแรกนะครับผมไปที่ตัวปูนซีเมนต์ไทย นะครับอันนี้เนี่ยนะครับอยู่กันมา100กว่าปีแล้วนะครับยังไงก็ตามเนี่ยการที่อยู่ได้ขนาดนี้ผ่านมาหลายไซเคิลมีการขยายธุรกิจมากมายเนี่ยนะครับก็แปลว่าในเชิงโครงสร้างการบริหารจัดการเนี่ยมันต้องมีความเข้มแข็งแหละนะครับแล้วก็จุดที่2นะครับเรามองจุดเปลี่ยนในเรื่องของการทำกำไรก็คือว่า ตัวการลงทุนนะครับในปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์นะครับที่เวียดนามเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะ COD ได้แล้วนะครับคิดว่าน่าจะเริ่มสร้างรายได้เนี่ยเต็มที่ก็คือในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคอมเพล็กซ์ตรงนี้เริ่มสร้างรายได้ครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้เห็นการฟื้นตัวของกำไรเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแล้วเหตุผลอันที่3ก็คือว่าถ้าดูในเชิง valuation นะครับเราก็เห็นว่าที่ราคาตรงนี้เนี่ย upside มันยังเปิดนะครับเพราะว่าเราทำ fair value ไว้นะครับอยู่ที่370 บาทนะครับ upside เนี่ยต้องถือว่าเปิดมากพอสมควรเลยนะครับเรื่องเงินปันผลนะครับก็มีการจ่ายเงินปันผลแบบต่อเนื่องนะครับแล้วจ่ายเนี่ยทุกปีนะครับจ่ายทุกครึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าองค์ประกอบนะครับค่อนข้างจะครบแล้วก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจตัวนึงครับ
ครับหลักทรัพย์เอเชียพลัสคาดการณ์ดิวิเดนยิวปีนี้ของปูนใหญ่สักเท่าไหร่ครับพี่เทิดครับ
ครับถ้ามอง dividend yield เนี่ยนะครับผมคิดว่าระดับประมาณสัก 4% บวกลบนิดหน่อยเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะสามารถทำได้ครับ
ครับเหมาะสำหรับทยอยเก็บในการเล่นกลางยาวใช่ไหมครับสำหรับปูนใหญ่ตัวนี้ครับพี่เทิดครับ
ใช่ครับใช่ครับสามารถที่ทยอยซื้อเก็บลงทุนระยะกลางถึงยาวนะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับกลยุทธ์แบบนี้ครับ
ครับตัวแรกนะครับ SCC ปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำซื้อแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปี 370 บาท คาดการณ์
ครับ
Dividend Yield ปีนี้ประมาณ 4% นี่คือปูนใหญ่หุ้นเด่นตัวแรกนะครับขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่2ครับพี่เทิดครับ
ครับไปที่แบงค์ครับก็คือเราก็มองแบงค์จริงๆเราชอบแบงค์อยู่แล้วนะครับเพราะว่า valuation นี่มันถูกนะครับวันนี้เนี่ยเราเลือก SCB นะครับเพราะดูแล้วเนี่ยราคาเนี่ย laggard บรรดาแบงค์ใหญ่อื่นเนี่ยเยอะมากนะครับทีนี้ทำไมมองที่ SCB นะครับก็คือว่าถ้ามองเนี่ยอายุก็เป็น100ปีเหมือนกันนะครับก็ไม่ต่างกับปูนใหญ่เท่าไหร่นะครับอายุอานามนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูนะครับการปรับตัวโครงสร้างนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมียานแม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ มียานลูกๆเนี่ยตามมานะครับเราคิดว่าไอ้ loan growth ใหม่ๆนะครับที่มาจากธุรกิจใหม่ๆของบริษัทลูกตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็น Gen 2เนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นอะไรที่สร้าง benefit ส่วนเพิ่มนะครับหรือว่าสร้าง spread ที่ดีขึ้นนะครับในการทำกำไรเนี่ยให้กับตัว SCB นะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามองภาพจากตรงนี้ไปนะครับเราก็เชื่อว่าส่วนที่เขาได้มีการลงทุนมีการแตกโครงสร้างธุรกิจต่างๆเนี่ยมันเริ่มจะเป็นอะไรที่เริ่มออกดอกออกผลบ้างแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าดอกผลพวกนี้เนี่ยในการขยายธุรกิจใหม่ๆเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ on top บนฐานกำไรนะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าฐานกำไรเนี่ยนะครับยังมีการขยายตัวปรับสูงขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเราไปมองในส่วนของการจ่ายเงินปันผลเนี่ยก็ยังเห็นการจ่ายเงินปันผลได้ทั้งระหว่างกาลแล้วก็งวดปีนะครับแล้วก็ dividend yield เนี่ยปีแล้วต้องบอกว่าจ่ายเยอะนะครับ yield ได้กันตั้งเกือบ 5% นะครับผมว่าปีนี้เนี่ยนะครับก็คงอยู่ในโซนที่ไม่ต่างกันมากนักนะครับเพราะฉะนั้นโดยโครงสร้างนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่ครบองค์ประกอบนะครับที่เราวางไว้นะครับแล้วก็เราทำ fair value ไว้ที่132 บาทครับ
ครับหลักทรัพย์เอเชียพลัสคาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ของ SCB ไว้กี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่เทิดครับ
อยู่ในช่วงประมาณสักผมใช้ช่วงกว้างนิดนึงแล้วกันนะประมาณ 3-5% ครับ
นะ 3-5% นะครับสำหรับ SCB นะครับเป้าพื้นฐานปลายปี132 บาทถูกต้องนะครับพี่เทิดครับ
ใช่ครับ
นิดนึงครับพี่เทิด
ครับ
หลังๆเนี่ย KTB ก็มาแรงนะพี่เทิดนะ แล้ว
ใช่
SCB เนี่ยเฉือน KTB ตรงไหน พี่เทิดครับ
เฉือนตรงที่ราคามัน laggard นี่แหละครับเพราะจริงก่อนหน้านี้เราก็ recommend KTB เป็น top pick ตัวที่1เหมือนกันนะครับทีนี้พอราคาขึ้นไปจนกระทั่งเริ่มตันปุ๊บเนี่ยนะครับก็ต้องหาตัวใหม่ที่เข้ามาเสียบแทนนะครับก็ได้ SCB มาครับ
ครับ valuation ถือว่ายังไม่แพงหรือเปล่าครับ SCB ตัวนี้
ใช่ครับก็คือผมว่ามันยังเป็นอะไรที่ยังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ประมาณสัก PBV เนี่ยประมาณสัก 0.7 เท่าแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีรูมนะครับ
ครับแนะนำซื้อ SCB นะครับเป้าพื้นฐานปลายปี 132 คาดการปันผลให้เป็นช่วงระหว่าง 3-5% หลายโบรกคาดการณ์ว่าปันผล SCB ปีนี้มีความเป็นไปได้มากที่จะมากกว่า 5% ก็มีหลายโบรกเช่นเดียวกันนะครับ
อืมใช่
แต่พี่เทิดบอกขอให้เป็นช่วงกว้างๆไว้หน่อยละกัน
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ประมาณ 3-5% สำหรับ SCB นะครับ เอาละครับ ขยับไปดูนะครับ หุ้นเด่นตัวที่ 3 ครับ พี่เทิดครับ
ครับเป็นตัว BEM ครับ ตัวนี้นะครับอาจจะอายุไม่ถึง100ปีนะครับแต่ว่าถ้าดูจากโครงสร้างธุรกิจที่ทำเนี่ยนะครับผมคิดว่ามีการกระจายตัวได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือมีทั้ง ทางด่วนนะครับมีทั้งตัวรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าหากว่าเรามองโอกาสนะครับเราก็จะเห็นพวกบริษัทลูกต่างๆเนี่ยนะครับก็มีการสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับให้กับตัวบริษัทเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับทีนี้ประเด็นที่เราเห็นคืออะไรนะครับก็คือว่าเราเห็นตัวฐานกำไรเนี่ยนะครับมันสูงขึ้นนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับมาเป็นเพราะว่าคอสเนี่ยนะครับมันลดลงเพราะว่ามีการขยายอายุตัวสัมปทานขึ้นมานะครับเมื่อขยายเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ช่วงเวลาในการที่เป็นตัวหาในการที่จะไปตัดพวกค่าเสื่อมต่างๆนะครับหรือว่าการลดค่าไอ้ด้อยค่าสินทรัพย์ทั้งหลายตามการใช้งานเนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยมันก็ยาวขึ้นนะครับเมื่อยาวขึ้นเนี่ยเฉลี่ยต่อปีก็จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นคอสเนี่ยน้อยลงนะครับขณะที่เราเห็นการฟื้นตัวนะครับหลังจากที่เราเปิดเมืองมาเนี่ยจำนวนรถที่ใช้ทางด่วนนะครับเราก็กลับกันไปติดเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมครับจำนวนผู้ใช้รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับก็กลับขึ้นมานะครับเกือบๆจะปกตินะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นการเปิดใช้พวกรถไฟฟ้านะครับสายใหม่ๆจะเป็นโมโนเรลบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งพวกนี้นะครับเราเชื่อว่าจะเป็นตัวที่ดึงดูดคนเนี่ยนะครับผู้โดยสารนะให้มาอยู่ในจุดที่เป็นจุดตรงกลางเส้นตรงกลางเนี่ยไข่แดงของเขาเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นการฟื้นตัวนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับของผลประกอบการเนี่ยและดูเหมือนว่าจะเดินหน้าทำ all time high ต่อเนื่องได้เรื่อยๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความชัดเจนในเรื่องตรงนี้นะครับและกระแสเรื่องการฟื้นตัวเนี่ยผมมองว่ามันชัดนะครับแล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าเราไปดูในเชิงมูลค่าพื้นฐานนะครับนักวิเคราะห์ทำไว้ที่ 11.50 บาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย upside ยังเปิดอยู่เงินปันผลมีไหมมีนะครับแต่ว่า dividend yield เนี่ยจะไม่สูงเหมือน2บริษัทแรกนะครับบริษัทนี้เนี่ย dividend yield ไม่ถึง 2% ดี 1 ปลายๆนะครับ
ครับ นี่คือ BEM นะครับ หลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำซื้อในฐานะหุ้นเด่นตัวที่
ครับ
3 หลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำซื้อเป้าพื้นฐานปลายปี
ครับ
11.50 บาท ถูกต้องไหมครับพี่เทิดครับ
ครับถูกต้องครับ
ปันผลมีแต่ไม่เด่นเท่าไหร่อยู่ระหว่าง 1-2% ถูกต้องนะครับพี่เทิดครับ
ครับประมาณ 1.8% ใช่ครับ
ใกล้ๆ 2% นะประมาณ 1.8% สำหรับ
ครับ
BEM นะครับ พี่เทิดครับแล้วการที่ นะคุณคีรีเข้าไปเจรจากับกทม ในเรื่องเกี่ยวกับหนี้ระหว่างกทมกับ BTS เนี่ยประเด็นเนี้ยมันไม่ทำให้พี่เทิดนะหันมามองว่า BTS จะน่าสนใจมากกว่า BEM บ้างเหรอครับพี่เทิด
ครับผมดูอันที่เจรจาเรียบร้อยแล้วผมว่าไม่ต้องลุ้นดีกว่านะครับ น่าจะเป็นอะไรที่ทำประมาณการและเป็นอะไรได้ใกล้เคียงข้อเท็จจริงมากที่สุดครับ
ครับพี่เทิดบอกว่าผมไม่ค่อยชอบลุ้นครับ <laughs> ก็เลยเลือก BEM นะครับนะเป็นหุ้นเด่นตัวที่ 3 แนะนำซื้อเป้าพื้นฐานปลายปี 11.50 บาท คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้หลักทรัพย์เอเชียพลัสให้ไว้ที่ 1.8% นี่คือ 3 หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียพลัสโดยพี่เทิดคุณเทิดศักดิ์ทวีธีระธรรมนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ Money Plus ออนไลน์ 014 เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำนะครับการรู้จักเชิงลึกสำหรับ pattern อย่าง Bullish Divergence Bullish Divergence หาหุ้นลุ้นกลับตัว จะกลับแค่สั้นๆนะเด้งสั้นหรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์นะก็ว่ากันไปแต่ว่าสามารถที่จะทำกำไรได้นี่คือ1ใน4 pattern ที่มีการเจาะลึกกันใน Money Plus ออนไลน์ 014 นะครับ สนใจก็เชิญได้เลยนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยครับ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำนะครับชมย้อนหลังได้1ปีสนใจสแกน QR Code หน้าจอหรือติดต่อโดยตรงที่ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ถามนะครับหนังสือครับ นะก่อนจะมีล็อตใหม่นะครับต้องบอกว่าล็อตนี้ก็ยังคง น่าสนใจนะครับนะสำหรับ นะโปร 16 นะครับขออนุญาตแนะนำโปรเดียวครับถ้าท่านยังไม่มีทั้ง3เล่ม ก็แนะนำโปรเดียวครับเพราะว่าราคาได้ส่วนลดส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีก3ชิ้นจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยเจาะลึกเข้าใจง่ายจัดเต็มสายเทคนิค Candlestick Charting เล่มซ้ายเล่มกลาง Chart Pattern และเล่มขวา Elliott Wave Trading นะครับ นะสนใจเชิญนะครับสั่งซื้อหนังสือดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ผ่านทาง Money Plus Special ของเราได้นะสแกน QR Code เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ